มาชมคลิปเสียง ซี บี หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ เป็นคาเฟ่สวยๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม เอกสารเป็น Invoice สพมนะฮะ ยางหน้ายางหลัง เหลืออีกเยอะนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะฮะ สปอตไลท์ครับผม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ชุดสีเงาๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับ ระบบไฟติดครบนะฮะ ฟังเสียงกันนะฮะ เครื่องนิ่งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า หนึ่ง นะครับผม สวัสดีครับ